เนี่ย ดูสองตัวนี้ <laughs> ยาวมาก แต่ละตัว คล้ายไส้เดือนเลยทุกคน นี่ยาวเป็นศอกเลยครับ วิธีการคือ
เฮ้ยเดี๋ยวมันนั่งนี่ก็ได้แต่มัน นั่งก็พอ ไม่เดี๋ยวให้ช่างไปนั่งนาแหละ เดี๋ยวเปียกน้ำจะไหล
นั่งบนไอ้นี่เลยไหม
ได้
วันนี้เรารวมตัวกันนะครับชาวคลองวิถีคนคลองวันนี้เราจะพากันไป ผ่าเพียงเนาะ วันนี้พบกับตึงคนผ่าเพียงแล้วครับตัวเป็นๆนี่จัดกันอีกแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวช่างเด็ดไปกับสายสายครับนี่ อ่ะเราจะพากันไปหาเพียงละเพียงไม้กันครับผม เรามาถึงจุดที่จะ เริ่มหากันแล้วครับผม จุดนี้ครับนี่ที่เป็นจุดไม้ตายล้มอยู่ครับเราจะมาหาเพียงอ่ะมันจะอยู่ในไม้
จะช่างให้ช่างท้องเอามือ
มันจะกินไม้ ที่ตายแล้วเนาะตึงเนาะ
ครับ
แล้ววิธีสังเกตว่ามีไม่มีนี่เราดูที่อะไรครับ
นี่มันจะมีขี้เป็นขี้ขุยแดงๆออกมาเนี่ย
อ๋อคือมันจะกินไม้แล้วมันจะขี้ออกมาไว้
ใช่
ให้เราเห็นเราสังเกตคือเราจะเห็นเป็น
นี่มันจะออกแดงๆ
นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมจะเป็นรอย คือไอ้สีแดงเนี่ยมันก็มาจากเนื้อไม้ข้างในนะเนาะตึงเนาะ
ครับแล้วมันจะมีตาขามันเนี่ยเป็นรู
นี่ คือถ้ามีแบบนี้นี่ก็ ลองผ่าดูได้เลย มีครับมี โอ้นี่ไงรูมัน นี่เดี๋ยวเราต้องเคาะให้มันออกครับมันจะอยู่ในรูนี่แหละได้มาแล้วครับ จากนั้นภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกระทอกเนาะ <laughs> กระทอกให้มันออกครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ยังตัวเล็กๆครับนี่ ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ ลองกระทอกดู กระทอกหรือกระแทกหรือ <laughs> ภาษาแต่ละบ้านจะเรียกไม่เหมือนกันนะ
โอ้ยตัวเริ่มเลยช่าง
โอ้โหตัวเบลอเลย
ตัวเท่าหัวนิ้วโป้งเลย
ตัวใหญ่ครับ เนี่ยดูตอนออกจากไม้ครับดู ตัวเบลอเลยโอ้ย มาแล้วครับนี่ โอ้โหยาวมากๆนี่ เพลียงไม้นะแบบนี้เพียงทะเลเพียงไม้ครับโอ้โห ตัวเบลอเลยครับเนี่ยแหม ตอนนี้เราจะเก็บใส่กระป๋องก่อนเนี่ยดูแต่ละตัว
ท่อนเดียวสี่ตัว
ไม้ต้นนี้เขาเรียกไม้
ไม้กระบูน
ตะบูนกระบูนเนาะ ไม้ที่เขา ผ่าเพียงหากินกันเนี่ยก็จะมีไม้ตะบูนแล้วอีกอย่างก็ไม้กงกลางใช่ไหมตึง
ครับ
แล้วไม้ที่กินไม่ได้เขาเรียกไม้อะไรต้นอะไร
ไม้ตะตุ่มครับ
ถ้ามันอยู่
กินแล้วท้องเสีย
ถ้ามันอยู่ในไม้ตะตุ่มเนี่ยกินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้แต่ท้องจะเสียครับ
มันมีพิษทำให้ท้องเสียครับไม้ตะตุ่มนะ แต่ถ้าไม้ตะบูนนะได้ ดึงออกจากรู เนี่ยโอ้โห แบบนี้มันขาดไปหน่อยนึงแล้วครับแต่ก็ยังใหญ่อยู่นี่ ปกติมันจะยาวกว่านี้อีกเท่าสองเท่าได้ครับนี่ เมื่อเราได้จากจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ พายเรือเลาะหาจุดต่อๆไปครับ หาตรงจุดที่มีไม้ตายครับลองผ่าลองเฉาะดู
เอาไหนทอน ไหน
เราจะเอามากระแทกครับให้มันออกจากรูเนี่ยรูมัน อ่ะดูดิมีป่ะ นี่ครับนี่ กล้องมาดูใกล้ๆมาใกล้ๆนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยนี่ ดูนะ นี่ โอ้โห ยาวมาก แม่นี่ หม้อ แบบนี้เขาเรียกเพียงใหญ่ครับเนี่ย นะอ่ะ นี่อีกครับนี่ เนี่ย กระแทกแล้วมันจะออกมาครับนี่
อืม
โอ้ โอ้ยนี่ครับ สองตัวใหญ่ๆ ไอ้ป๋อง ใหญ่จริง
ป๋องใหญ่
กระป๋องก็ใหญ่ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวจุดนี้เนี่ยเรายังผ่ากันต่อครับเพราะว่ายังมีไม้ที่เรายังผ่าไม่ได้อยู่ เก็บชุดนี้ซะก่อน คลังเสบียงครับนี่ เงินเท่าไหร่นะอย่าเพิ่งกิโลละ
กิโลละ800 ถึง 1,000ครับ
800 ถึง 1,000อยู่ในนี่ครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหากันต่อเรื่อยๆ เนี่ย โอ้โหโคตรยาวเลยตัวนี้
งู
นี่ ดูแต่ละตัว นี่ โอ้โห ดูสองตัวนี้ <laughs> ยาวมาก โลละ800 ถึง 1,000นะทุกคน ไม่ง่ายครับ ตอนนี้ไม่ง่าย มันราคาแพงก็จริงแต่ว่า ฝ่าจะได้แต่ละกิโลนี่ก็
นี่
ลากเลือดเหมือนกันครับ เฮ้ย เรื่อยๆป่ะ โอ้ย
บานเลย ตายบานยี่ตึง
โอ้ย
บาน
ดูครับ แต่ละตัว คล้ายไส้เดือนเลยทุกคน บางที่เขาเรียกไส้เดือนไม้ครับแบบนี้เนี่ยมันจะกินไม้ อ่ะ ยาวครับใหญ่เนี่ย ดูขดนะ นี่ แล้วก็มีนี่อีกครับเนี่ย เล็กมีใหญ่มีครับ เนี่ยดูตัวนี้มา นี่ เก็บสต็อกปราบ ดูครับ ได้เป็นมื้อแล้วครับเท่านี้นี่โอ้ กว่าจะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมต้องลงทุนลงแรงกันหน่อย กับราคาที่ได้ก็ถือว่าเหมาะสมครับ สำหรับวิถีคนหาเพียงนะวันนี้มาถ่ายทอดวิถี ตึงคนผ่าเพียงครับเนี่ย พอได้ ค่าเรี่ยวค่าแรงอยู่ครับ พอให้ตึงได้เพียงมาแล้วเนี่ย จะมาทำการ กรีดท้องล้างขี้ของเพียงนะครับ ก่อนจะเอาไปล้างน้ำสะอาดอีกทีแล้วก็ขายได้เนาะตึงเนาะ
ครับ
วิธีการเราจะใช้เขาเรียกอะไรเหมือนหนวดมันนะเนาะ
ใช่หนวดมันแบบเนี้ย
มันจะคล้ายๆกับเปลือกหอยแบบมีคมอ่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกอันเนี้ยตีนมันครับแต่อันเนี้ยจะเป็นหัวมัน
มันจะอยู่ที่ ใช้ตีนมันใช่ไหม
ใช่แต่เราใช้ตีนตัวนี้
มันจะเป็นแบบแหลมๆเหมือนเปลือกหอยอ่ะ
แล้วเราจะมากรีดมัน
กรีดท้องมัน
อย่างนี้
เนี่ยดูกินไม้ตะบูนมาขี้จะแดงเลยเนาะ
แล้วก็ เอาไปเขย่า
นี่
แล้วเราก็เวลาเราเอาไปกินหรืออะไรเราก็แกะตัวนี้ออก มันแข็ง
แข็งอันนี้ตัวปากมันนะใช่ไหม
ครับ
พอเราล้างน้ำคลองเนี่ยก็ถือว่าได้ละแล้วเดี๋ยวพอจะขายไปล้างน้ำสะอาดอีกทีใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้คือเป็นเพียงสดพร้อมกินแล้วนะ อารมณ์เหมือนกินหอยนางรมอ่ะเขาบอกกินแล้วมันจะเป็นไงตึง
บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
ปึ้งปังปึ้งปังไหม <laughs> และครัวพื้นบ้านไม่ต้องกลับไปบ้านครับไม่ต้องไปไหนไกล เพียงสดได้มาสดๆก็ต้องกินสดๆน้ำจิ้มพริกเกลือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่ แล้วตัวนี้ล้างน้ำจืดสะอาดแล้วนะ ช่างกล้องเอาคนละตัว ยาวๆเลยเนี่ย ยาวไหนเอานั่นครับดู วิธีการคือนะ คนตราดเขารู้กันครับผมบับลอง <laughs> หมับก็ให้ครับ หวานเจี๊ยบไหม จุ่มจุ่มแย่ๆครับ โอ้ยกลืนน้ำลายละ ใครไม่กินก็ขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นอาหารพื้นบ้านครับนี่ เดี๋ยวเอายาวๆดีฝ่าจะได้ นี่ยาวเป็นศอกเลยครับ วิธีการคือ
หวานเจี๊ยบ สุดยอด
คนที่ชอบก็จะชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็จะรังเกียจเลยครับก็คือใครไม่กินก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแต่ว่า เราพยายามมานำเสนอ อาหาร ท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านเมนูบ้านๆวิถีชาวบ้านครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้การหาเพียงกับเฮียตึงแบบนี้อีกก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับพร้อมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย